เนี่ยเราก็
ตรงโน้นเป็นจุดที่เก้าต้นที่เก้าต้นใหญ่
มีแต่ต้นใหญ่ ๆ เลยอย่างเงี้ย
ครับ
ใหญ่มาก ๆ เลย ดู Watch out อือฮึ <chuckles> Watch out <chuckles> ดู คือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะชอบมาชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Big Tree ที่ Calaveras County เนี่ย เขามีต้นไม้ใหญ่ให้เราชม
เป็นจุด
เป็นจุดๆแล้วก็เยอะแยะมากมายเลย แต่ที่สำคัญเนี่ย ต้องขอบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่าเวลามาเนี่ย อย่าลืมเสื้อกันหนาว hat ก็คือหมวก ถุงมือ และที่สำคัญเนี่ยท่านอย่าลืมนะ Snow Boot เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย
รองเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ รองเท้า
รองเท้าเดินบนหิมะ
คือไม่งั้นเนี่ย อยู่นานๆเนี่ย หิมะ มันกัดรองเท้า มันกัดเท้าเราอะ มันซึมเข้าไปในเท้าเนี่ย ถ้าแช่นานๆเนี่ย เพราะนั้นท่านทั้งหลายที่จะมา
ไม่งั้นเดินก็จะลื่น
ลื่นนี่ลื่นเนี่ย เราล้มไม่รู้กี่ครั้งวันเนี้ย เนี่ยเราถึงรู้ว่าการล้มลุกคลุกคลานเป็นยังไงบ้าง <chuckles>
อันนี้จุดที่เท่าไหร่เนี่ย เอาตัวเลขหายไปสิบจุดที่สิบตรงเกียร์ตรงนู้นจุดที่เก้า
ที่สำคัญเนี่ย
ตรงที่สิบ
ที่สำคัญไอไอแบตเตอรี่หรือว่าแคมเมราอะไรต่าง ๆ เนี่ย ท่านต้อง spare ไว้ คือเราก็พร้อมนะ
สำรองเลย power bank สองสองก้อนยิ่งดี
ใช่ เราก็พร้อมแคมเมราสามสี่ตัวเนี่ยเรานึกว่ามันจะไม่หมด แต่อย่าลืมนะว่าเมื่อเวลาเรามาที่ snow เนี่ย แบตเตอรี่ของแคมเมรามันจะหมดเร็วมาก ๆ เลย จริง ๆ เราก็คิดว่าเราคงไม่ได้ใช้ถ่ายทำอะไรเยอะแยะ เราก็เลยเอา power bank อ่ะทิ้งไว้ที่รถ ก็เลยเป็นข้อผิดพลาดของพวกเราเอง
ก็เลยเข็มขัดสั้นใช่ไหมครับ
ใช่ <chuckles> เนี่ยต้นนี้ก็ต้นใหญ่มาก ๆ เลย
นี่ต้นที่สิบเอ็ด
โอ้โหดูท่านทั้งหลายเนี่ย
โอ้ยิ่งใหญ่ คือที่เนี่ยเขาเขาทำทางเดินให้ดูธรรมชาติเนี่ยนะ คือต้นไหนใหญ่ๆเนี่ยเขาจะทำทางให้เราเข้าไปดูนะครับเขาก็จะเซตทางทำทางให้เราเข้าไปดูแต่ละต้นเลยแต่ละต้น เพราะฉะนั้นทางเดินมันจึงคดคดไปเคี้ยวมาไปตามเส้นอ่าไปตามต้นไม้
อือหือ
เออต้นนี้ก็ใหญ่นะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ใช่อุทยานหลักใช่ไหม ถ้าเป็นอุทยานหลักไอ้ที่ซิโคย่าเนี่ยใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ยังยังเลย ใหญ่กว่านี้อีกทีนี้เราจะออกเนี่ย
โอ้โหใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีก ต้นไม้ใหญ่กว่านี้อีก
แล้วก็จะพาไปเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เราจะไปกัน แต่ตอนนี้เราหาทางออกก่อน
โอเค
คือ snow มันปิดเรา
<laughs>
เรากำลังหาทางออกท่านทั้งหลายเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้หลงป่าใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เราหาทางออกไม่เจอเนี่ย
ไปนี่แล้วป่ะ ไปนี่มั้งเนี่ย
ทางออกมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ทางออกมันอ่ะ
เหรอ
อ่าฮะ เนี่ยมันไป ทางออกนั้นไม่ใช่เหรอ
แล้วตรงนี้อ่ะถ้าไปตรงนั้นอ่ะ ตรงไปตรงนู้นอ่ะ
หรือเราจะ เดินมาดูเนาะ ทางออกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นทาง อ่าไม่ใช่ทางออกแล้ว ต้องออกตามทางนั้นน่ะ มันสุดหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ให้ไปหรือเปล่าสโนว์มันเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คน แล้วไอ้คนที่มันเดินกลับนั่นเหรอ
อ่าฮะ จริงๆมันต้องเดินต่อไปได้ที่ทางออก
ใช่ไหม
อ่ะเนี่ยมาทางเนี้ย
มันน่าจะไปได้นะ
ไปได้ฮะ เนี่ยไปได้ไปได้ทางออกเราเนี่ย
เออ
คือตอนนี้เราต้องเร่งนิดนึงเพราะว่าไอ้แบตเตอรี่แคมราของเรามันหมดแล้ว
ครับ แบตเตอรี่มือถือจะหมดแล้วช่วยถ่ายทำมือถือเพราะกล้องกล้องที่เอามามันไม่ไหวแล้ว
ใช่
นี่นี่พระอาจารย์มาดูตรงนี้ นี่
อ่าฮะ
ตรงม้านั่งเห็นไหมครับ
อ่า
ปกติม้านั่งเนี่ยเดินมาเนี่ยมันถึงอันนี้นะ
ใช่
เขาเรามานั่งเนี่ย
คือ หลายฟุตหลายฟุตเนี่ย
สูงมาหลายฟุตดูสิตอนนี้ต่ำกว่าหิมะแล้ว
อ่าฮะ ใช่
หิมะมันตกหนักมาก
อ่าฮะ อันนี้มันโดนปิดหมดแล้ว เส้นทางเดินเราก็โดนปิดหมด ตอนนี้มันเลยทำให้เราหลงทางว่ามันจะออกทางไหน
หลงทางเสียอะไรพระอาจารย์
หลงทางก็เสียเวลา
โอ้
เนี่ย เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ดูธรรมชาติป่าไม้ ไปเรื่อยๆแต่ที่สำคัญตอนนี้คือมัน เท้าเราก็คงแย่แล้วเพราะว่าสโนว์มันเข้าไปในรองเท้า มันเริ่มกัดเท้าแล้ว ต้องรีบออกแล้ว
โอ้ โอ้
เราจะหาทางออกที่เนี้ย
How to get out? How to get out?
ทีนี้
เดี๋ยวจะลื่นไป
น่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะ เราพาท่านทั้งหลายมาเดินป่าวันเนี้ย
Help! ลองเรียกเจ้าหน้าที่ดีไหม
อ๋อไม่เป็นไรเราไปได้เนี่ยทางออก ไปได้ไปตรงนี้ทางออกแล้ว เราออกทางนี้ได้เนี่ย
Help me! Help me!
ลองไม่ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้ามานะ เราออกทางนี้ได้ ใกล้แล้วล่ะใกล้ทางออกแล้ว โหมันเดินยากมากๆเลย
แต่ว่ามันเดินยากนี่แหละ
ใช่เดินยากมากๆเลย
เหนื่อยตอนที่มันต้อง มันต้อง มันต้องเกรงขาเกรงคอนี่แหละ
อ่าฮะ เนี่ยทางเลยโอเคละ
Help me!
ใครที่อยากจะมาเที่ยว snow มาเที่ยวหิมะสำหรับ ท่านทั้งหลายก็มาได้ช่วงเดือน เดือน December หรือว่าเดือนธันวาธันวาคม มกรากุมภามีนา เมษาก็มาได้
แต่ถ้าเมษานี่หิมะก็เริ่มจะละลายแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มละลาย
อืม
แต่ว่า เดือนเมษาเดือนพฤษภา เดือนเมษาก็ไปเที่ยวได้ที่ Lake Tahoe Lake Tahoe เป็นสถานที่จัดโอลิมปิกฤดูหนาว ก็สวยงามมากๆเดี๋ยวมีโอกาสเราก็พาท่านทั้งหลายไปชมสถานที่ตรงนั้น
โอ้ นั่นต้นไม้
นะฮะ
ต้นไม้ขวางทางเขาตัดครึ่งเลย
ใช่ต้นไม้ ต้นไม้มัน
อ้าว
สวยงามมากๆระมัดระวังนะระมัดระวัง ระมัดระวัง ดูสวยงามมากๆเลยข้างหน้าก็จะเป็นต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ Excuse me
Is it the way to get out? Is it the way to get out?
Yes.
Okay.
Thank you.
You still have a little bit to go, but yes, it's it's a circle, it's a loop.
Oh,
So <laughs>
Thank you so much.
my battery gone.
<laughs> เอ๊บ
My my battery dead. My phone's dead. No battery.
สีต้น ต้นไม้ต้นนี้มันก็ ก็ ใหญ่มากๆเลยนี่เขาตัดเป็นครึ่งหนึ่งเงี้ย
นี่จุดที่สิบสองจุดที่สิบสอง
ใช่เขาตัดเป็นครึ่งหนึ่งไง
ถึงต้นที่สิบสอง
โอ้โหดู
โอ้โห
โอ้ตายแล้วทางนี้มันเป็นน้ำทีเนี้ยจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะเป็นน้ำเลยเหรอ
จะเป็นน้ำอ่าฮะเป็นน้ำเป็นโคลนอ่ะทีเนี้ย
อ้าว
โอ้โหตายละ
ไหนโคลนตรงไหนน้ำตรงไหน
เนี่ยน้ำ
นี่
น้ำมันหมดอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นดิน
อือฮึ
มันโคลน
อือฮึ ดูดูต้นไม้อ่ะมันโอ้โหมันเยอะมากๆเลยอ่ะ
โอ้
ไม่รู้จะเท่าไหร่อ่ะ
มามาครั้งครั้งก่อนได้เดินแบบนี้ไหม
ก็เดินแต่ว่ามันเรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาทุกจุดแบบนี้ใช่ไหม
ก็ ก็ก็ถามว่ามาไหมก็มาก็ไปเรื่อยๆก็
อืม แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจเหรอ
แต่เที่ยวนี้นี่มัน ฮะ
ไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่ค่อยได้สังเกต
ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากเท่าไหร่
หรือว่ามาช่วงนั้นต้นไม้มันใหญ่มันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ก็ก็ใหญ่ใหญ่อยู่แต่ว่าเรา เราไม่ค่อยได้แบบไปทุกจุดทุกจุดอะไรต่างๆ
<laughs> เนี่ยครับดูอ่ะ คือแต่ละต้นเนี่ยสิบคนโอบสิบคนโอบทั้งนั้นเลยอ่ะ
อือฮึ
อ้าว
เนี่ยมันเดินเดินลำบากไหมก็ลำบากนะ
ขนาดเดินยังลำบากเลย อย่าว่าแต่ทำมาหากินเลย
อ่าฮะ ใช่
<laughs>
ดูโอ้โหดูต้นไม้เนี่ยที่มันล้มแล้วนี่มันมันตายแล้วมันยาวแค่ไหนเนี่ย
โอ้โห อันนั้นปลายมันอยู่นู่นน่ะ
ใช่ท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะ
อืม
อากาศตอนนี้ก็น่าจะ drop ลงมาแล้ว น่าจะ สามสี่ องศาแล้วมั้ง ยิ่งยิ่งบ่ายๆมาอากาศก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ เพราะตอนที่เราออกมาอากาศมันเจ็ดองศาน่ะ
เจ็ดองศายิ่งบ่ายมาอากาศก็ drop ลงไป
โอ้ อันนี้เขาทำเป็น ต้นไม้แล้วมันเป็นโพรงเข้าไปในรูต้นไม้ได้ด้วยเนี่ย
ใช่เป็นโพรง แต่เราไม่เข้าหรอกมัน
ครับเนี่ยไม่เดี๋ยวจะไปยืนดูแค่ต้นต้นมันเฉยๆอ๋อ
อ่าฮะ เฮีย มันเป็นน้ำเป็นอะไร
แล้วมันมีน้ำไหลมาเข้าไปนี่ด้วย
อ่าฮะ
เนี่ยคิดดูแล้วกันนะว่ามันต้นใหญ่ขนาดนี้อายุมันจะขนาดไหนเนี่ย
อ่าฮะ
ทีนี้จะขึ้นได้ไหมเนาะทีเนี้ย เออ
อืม
โอเค ไปต่อไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เพราะแบตเตอรี่หมดแล้ว
แบตเตอรี่ก็หมดแล้ว
มันจะไม่ถึง จะไม่ถึงรถ เดี๋ยววันนี้จะมากินข้าวป่าด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย
มากินข้าวป่า
ครับ วันนี้ทำส้มอ่า อ่าข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง <laughs> ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างทิพย์
<laughs>
<laughs> อ้าว
เออเห็นไหม ระมัดระวัง ดูแล้วก็ดู ต้นไม้มีแต่ต้นสวยๆอ่ะ
จะไปต่อไหมจะไปทางขวาต่อไหม
โอ้คงยังแล้วเพราะว่า
<laughs>
พลังงานเราหมดแล้วอย่างน้อยต้องไปดื่มน้ำ
หมดหมดแล้ว
คือพูด
ไปทางนี้ดีกว่า Visitor Center โอ้เจอทางออกแล้ว
เพราะว่าพูดก็แทบจะพูดไม่ออกแล้วเพราะว่ามันหนาวแล้ว น่าจะเริ่มมาสององศาสามองศาแล้วตอนเนี้ย
ลิ้นไก่สั้นแล้วเนี่ย
ใช่มันปากก็ขยับแทบจะไม่ได้เลย เย็นมากๆ เออ
เอาชา โอ้โหต้นแฝดต้นนี้
อื้อหือ
ไม้แฝดต้นนี้
ดูสวยงามขนาดไหนดูต้นไม้
ยี่สิบคนโอบแน่ๆเลยเนี่ย
มันสูงมากๆเลยเนี่ย
แต่ว่ามันมีอันนี้ด้วยนะ
โอ้โห
มันเป็นต้นไม้แฝดแต่ว่ามันไม่ติดกัน
สูงจริงๆอ่าฮะ
ต้นมันไม่ติดกัน
สวยงามมากๆเลย